โอเคครับ วันนี้ Ari Challenge นะครับ อยู่ผมต่อนะนองนะครับ แล้วก็นี่พรีเซนเตอร์อารีของเรานะครับพี่บอล
ครับบอลจักรพันธ์ครับผม
บอลจักรพันธ์พรใส
ครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหน
วันนี้ อินซีจันทรสถิต
ครับสนาม
สนามเหย้าเกษตรศาสตร์
ครับผม
อ่าวันนี้นะครับ ไหน ๆ มาที่ถิ่นของเกษตรศาสตร์ทั้งทีไม่ได้มา
ครับ
challenge แค่พี่บอลนะครับ
ครับ
วันนี้จะมาท้าทั้งทีมของเกษตรเลย
ทั้งทีมเลย ไอตัวอย่างเงี้ยมันชอบโดนกูบอกเลยตัวอย่างเงี้ย
ไม่ได้มาท้าธรรมดาครับ ผู้ชนะของวันนี้ได้รองเท้า Adidas Predator ตอนนี้จริงๆ เราอยู่กับนักเตะเกษตร
ครบทีมเลย แทบจะครบทีม มีน้องๆบางคนที่ที่ติดสอบครับ
แทบจะหมดเลยนะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะได้เห็นเขาเรียกว่า skill ความแม่นยำแน่นอน
ครับผม
พี่บอล
Crossbar Challenge
มีในใจไหมว่าวันนี้คนที่แม่นในมุมพี่สักหนึ่งถึงสองคนนี่
มีมันมีอยู่ตัวหนึ่ง
ใครใคร
นิวจักก้าเนี่ยมันมีไอ้
ใครมีนิวจักก้าด้วยเหรอ
มีนิวจัก
ครับผมพงพักทองคำครับ เบอร์
ชื่ออะไรนะ
พงพักทองคำครับ
มึงชื่อพงพักเหรอเนี่ยทำไมกูไม่รู้มาก่อนวะ
ใช่ครับ
นิวจักก้านี่คือทำไมถึงได้ฉายานี้
ก็อยากเล่นให้เหมือน อยากเล่นให้เหมือนพี่บอลครับ
เหรอ คุณชอบอะไรในตัวเขา
ก็ชอบทุกอย่างที่เป็นพี่บอลครับ
ในสนามใช่ปะ
ในสนาม
ในสนามหรือนอกสนามเอาดีๆ
ในในสนามด้วยครับ
ในสนาม
เออแต่วันนั้นกูเห็นมึงพิ้วมากนอกสนามอ่ะ
อ้าวที่ไหนอะพี่
<laughs> นี่ตัวความหวังของทีมเลย
ตัวความหวัง
เออ
บอกเอ่อ
พูดไทยได้ไหม
No, no tie, no tie.
สี่คำได้ไหมสี่คำขอสี่คำ <laughs> Today confidence.
อ่า
For me
Yeah.
or the whole team?
No, for you, only you.
Yeah, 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 yeah. Uh, I just wish if I win, they give me my own size, but I have, I have very good confidence for the challenge.
We prepare your side for sure, but you need to uh, win this
Okay, okay, then hit the bar. Sure, sure.
hit hit the crossbar
first. Yep.
I'm one hundred percent confident.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
Yeah, yeah, yeah.
นี่คือตัวความหวังในการจบสกอร์ของทีม
อ่า เพราะว่านี้เป็นศูนย์หน้าทีมด้วย
ครับ
คนนี้ดีกว่าผมขอคนหนึ่งนะ
ใครใคร
นี่เสกสิทธิ์ศรีใสนี่
อ่าขอ
มิดฟิลด์ที่ผมเคย
เท้าช่างทอง
เล่นด้วยตั้งแต่สัมทนมาหน่อยฮาร์ปเสกสิทธิ์เขาเล่นคู่กับตังสารัตอยู่เย็นมา
ครับครับ เออ นี่ไง
เป็นกองกลางที่เขาเรียกว่าแม่นยำนี่ผมว่าเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะ
อย่าไปคุยเยอะ
กา
อย่าไปคุยเยอะ
<laughs> เอาจริงจริงคุยก่อน
กาสารัตนี่เขาคู่กันมาแล้วตั้งแต่เด็กๆใช่ใช่
โอ้ เบียดเบียดกันมาเลยเมื่อก่อนเบียดเบียดกันมาเลย
ความมั่นใจเป็นไงวันนี้
ก็เต็มร้อยครับ
อืมทำไม เต็มร้อยแต่ดู
ทำไมดูเบาอย่างวะดูเบา
ตะกุกตะกักไงไม่รู้
เออ
เอาเลยไหม
มาเอาเลยเริ่มมาเลยดีกว่า
ผมนายธีรุต สวนสัน ผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งสโมสรเกษตรศาสตร์ครับ
ผู้รักษาประตูเมื่อกี้
ผู้รักษาประตู
คืออาจจะเตะโกคิกบ่อยไงแรงเหลือ
ใช่มันมันต้องเตะไกลหน่อย
สวัสดีครับผมเฟรมครับเล่นตำแหน่งกองกลางครับ
เฮ้ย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 โอ้ย
ชื่อชาลีครับตำแหน่งกองหลังครับ
เฮ้ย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 ฟุย
คอปเตอร์ครับ คอปเตอร์ทัชนนท์นคราวงศ์ครับ ตำแหน่งกองกลางครับ หมายเลข แปดสิบแปด ครับ
โอ้
พี่บอล
เออยืดรอละยืดรอละเอ้ย
My name is Brine, center back.
โอ้ บ้า เจ็บเจ็บ
ครับสวัสดีครับผมเนสรวิทย์แต้ตั้งครับ เลขหกสิบเอ็ดครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย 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 เรียบร้อยเอ๊ะ เป็นยังไงเป็นไงสัมภาษณ์หน่อยความรู้สึกเมื่อกี้
ความรู้สึกอ่ะก็ ก็ ยากนะครับแต่ก็ทำได้ครับผม
นี่
เฮ้ยกล้องจับหน่อยผิดหวัง
เศร้าเซ็งเหรอ
เซ็ง
เซ็งเหรอ
เซ็ง
สวัสดีครับผมชิคเก้นปีลากาอิทธิโชติกรเล่นตำแหน่งกองกลางครับ
โดนว่ะพี่ว่าโดนว่ะ โอ้โห
ครับตัวเบนซ์เบอร์หกครับอุปถัมภ์ครับผม กองกลางครับมิดฟิลด์ครับ
โดนไอ้เบนซ์อะโดนเฮ้ย เฮ้ยทำไมข้ามคานทุกคนเลยวะ เอ้ยนิวจักก้าเอ้ย
สวัสดีครับผมโอ๊ตพงษ์พักครับเบอร์หกเก้าครับเล่นกองกลางครับ
เหี้ย โอ้โห ผมจาจาก้าครับผมจาก้าครับ เบอร์เจ็ดตำแหน่งตำแหน่งอะไรวะ playmaker นี่เมื่อกี้มันลมมันแรงเห็นไหมลมมันแรงมันเตะนี่ดูดิ
อ๋อต้องดูทิศทางลมด้วย
เตะตรงนี้ต้องเตะตรงนี้
อ๋อโอเค
ทำไมต้องไปตั้งใกล้มันใกล้ไประยะไม่ได้อันนี้พอดีวงสวิงการวางเท้าเนี่ย follow through เนี่ยอะไรวะเนี่ย
คุยไว้
ซ้อมให้บ่อยทำให้ชินแล้วคุณจะเก่ง
ชื่อชนากรคงสืบชาติครับเบอร์หกสิบหกครับ
ลุยเลยกัน
ไป
เฮ้ยเรียบร้อยว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
โดนปะไม่โดนนะตาข่าย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ตาข่าย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ่ามาแล้วนี่
มาแล้ว
นี่
ที่บอก
ครับเสกสิทธิ์ศรีใสครับ ตำแหน่งกองกลางครับหมายเลขแปดครับผม
นี่ สารัตก็สารัตอะดูไว้นี่ตัวความหวังผมนะเสกสิทธิ์ศรีใสนะ โอ้ ไปนู่นเลย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเข้า
นิดเดียว
ผู้รักษา
ประตูเหรอ
ผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าดีมาก
กวินคนึงเหตุครับเบอร์หกสิบสองตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ เฮ้ย เฮ้ย เกือบไปเนี่ย
เฮ้ยเตะดีเตะดีจริงเตะดีมาก
นิดเดียวโอเคครับผมคนต่อไปนี่อีกหนึ่งตัวความหวังที่บอกไปตั้งแต่แรกศูนย์หน้าดาวยิงตัวจบสกอร์ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความแม่นยำสูง
ใช่อ่ะ it's your turn now.
Okay, my name is Kwame Karikari.
Hey, hey, I want to see your celebration.
เฮ้ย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 
อุ้ย almost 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 เอ้ยทางนี้ทางนี้
ยศศักดิ์ชาวนะครับนี่ผมเล่นมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันนะ
จริงปะเนี่ย
เด็กไทยเบฟ
ไทยเบฟ
โอ้โหสายความเร็วนะตัวนี้สายความเร็ว
ผมป่านยศศักดิ์ชาวนะครับเล่นปีกขวาครับ
อุ้ยใกล้เคียง
ไปไหนโบกมือให้ใครนะ โอ้ เอ็นโกโลกองเต้
กองต้อม
ต้อมปัญญวัฒน์ครับกองกลางเบอร์สิบหกครับ
อ่าโอเคเอ็นโกโลกองต้อมโอ้โหนี่การถอยนับเก้าแต่ก็โหมีซอยแล้ว
ไอตัวอย่างเงี้ยมันชอบโดนกูบอกเลยตัวอย่างเงี้ยเออยึกยึกนิดนึง
อ่าไป
ผมปังอรุชาดวงดาวครับเล่นตำแหน่งแบ็คซ้ายกับเซนเตอร์ครับ
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยล้มละลายไปเนี่ย
ล้มละลายคืออะไร
ถ้าปกติถ้าเล่นกันถ้าชนเสาเนี่ยล้มละลายคือแบบถ้าเล่นกินกาแฟกันเนี่ยก็คือคนนี้เสียตังค์เลย
เสียทั้งหมดเลย
ต้องจ่าย
เพราะว่าเขาให้โดนคานแต่ไปโดนเสา
ครับ
โรซิมี่กาฟาดิโฟลาครับกองหน้าตำแหน่งปีกขวา
อ่าโอ้โหนี่เป็นผมว่าเป็นอีกหนึ่ง legend ในเมืองไทยเหมือนกันนะดูโรซินมี่
เล่นไทยมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย almost almost นี่อันนี้ wonder kid
นะ
เป็น wonder kid เลยเป็น wonder kid มาสามปีแล้ว
โอ้โหเป็นมานานแล้วนะเออคล้ายๆ
สวัสดีครับชื่อนิวครับเล่นกองกลางครับผม
ที่ที่โดนนี่มีแต่ดาวรุ่งนะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
มีแต่แบบตัวที่แบบว่าเออไม่ได้คาดหวัง
โอ้โห
อ่าวาลามาเรต นี่ทุกวันนี้เขายังไม่รู้เลยเขาเล่นตำแหน่งอะไร นี่เขาอยู่ตำนานเขาเป็นตำนานคนที่อยู่นานที่สุดของเกษตรศาสตร์
ใช่ที่ใช่ที่บอก
ใช่
นี่ที่มีรูปปั้นอ่ะนะนี่เหรอคุณอยู่มากี่ปีแล้ว
ผมอยู่ปีนี้เข้าปีที่สี่ครับผม
ปีที่สี่แล้ว
เยอะสุดในทีม
อ๋อแล้วจะรูปปั้นตั้งหน่อยมองไหม
สวัสดีครับวรชัยเจ้าวคำครับตำแหน่งกองหน้าครับผม
ไป
โอ้โหโอ้
ไอไอรูปปั้นเอาไว้ก่อนนะ
ตอนแรกจะจะจะได้ไอผสมปูนอยู่ตอนนี้แบบเททิ้งหมดแล้ว
สุชานนท์ไพศาลครับตำแหน่งกองกลางครับหมายเลขยี่สิบสาม
โอเคไปครับ เฮ้ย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 โอ้โห
ได้เสียวได้เสียว
อุกิจวงมีมา
นี่ก็เป็นตำนาน
legend นะ
ของ
ครับผมอุกิจวงมีมาครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ
ไปลุย
ความหวังนะฮะ
ความหวังความหวังจริงตัวนี้ตัวความหวังเลย
แต่หวังมาหลายคนก็ไม่ เฮ้ย
เฮ้ยแม่
ของจริงว่ะ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยระวังระวังไอ้ระวังปืด
เป็นเป็นความคุ้นเคยชินกับสนามแห่งนี้ครับ สนามแห่งนี้ก็ต้องขุดหน่อย
ๆต้องช้อนนิดนึง
ใช่ไม่มีหญ้าเลย
โอ้กูลงได้ไหมเนี่ยคนสุดท้าย
คนสุดท้ายแล้วก็มีตัว
ตัวละครลับ
ตัวละครลับอีกคนหนึ่งครับ
ครับ
สวัสดีครับมิวนนทพัฒน์ปานเนมทนครับตำแหน่งปีกครับผม
คนสุดท้ายของผู้เล่นเกษตร
ส่วนใหญ่คนนี้เขาจะลากเลื้อย
เฮ้ย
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 เฮ้ยโดน
โดน
โดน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 
สวัสดีครับ
ของเราครับสวัสดีครับ
โค้ชใหม่
โค้ชเก่า
เขาชื่อใหม่โค้ชใหม่
แต่ก็อยู่มาตั้งแต่แรกไงโค้ชเก่าไง
คิดว่าความมั่นใจเป็นไงครับโค้ชใหม่วันนี้
ก็ก็เห็นน้องๆเมื่อวานบอลเขาแจ้งไว้พอเป็นเรื่องเตะก็เลยพร้อมที่จะ challenge ด้วย
อ๋อโค้ชใหม่คือเล็งไว้แล้ว
ครับโค้ชใหม่ครับก็สันติชัยเผือกก็จะมา challenge ครับ
ครับผม
ปกติคนอื่นเขาเตะเขาอำกันยับนะตอนนี้โค้ชใหม่มาเงียบ
เฮ้ยเงียบเลย เงียบเลยเสียงดังเลย
เงียบเจี๊ยบเลยโอ้โหเรามีนักวิชโต
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับนิดเดียว
เฉียดนะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณพี่ใหม่ด้วยนะครับที่มาโอ้โหร่วมสนุกขอบคุณครับ
โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในเรียกว่ารอบที่สองนะฮะนี่คือสี่โฉมหน้าที่มีความแม่นยำครับพี่บอล
ครับผม
เดี๋ยวเราให้ทีละคนเลยกติกาทีละคนเลย
วันบายวันเลย
ใครโดนในรอบนั้นก็ชนะต้องมีแค่คนเดียวนะที่จะได้รองเท้า
ที่จะได้รองเท้าวันนี้
ครับผมเริ่มจากใครพี่บอล
ทำไมเป็นผม
อาศัยความเก๋าในการมาเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นอีก มาดูครับ เจ้านี่
ไอ้เหี้ยพวกนั้นหวังไอ้หวังเอาหวัง เฮ้ย
โอ้โห
อาต้อมไป
เอ็งโกโลอองต้อมเหรอ
อยากอยู่ feeling รอบสุดท้ายว่ะเอออยากได้ลุ้นอ่ะอยากลุ้นอ่ะ
มาครับเอ็งโกโลกองต้อมเชิญครับ
ไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เท้าขาดพอดี ดูรองเท้าคู่นี้ยับเลย
แล้วนั่นหมายความ
ว่าแต่คู่นี้หมานนะ
เจ้าเนนี่จบไปแล้ว
จบไปแล้ว
นะครับ
จบแล้วยิงโดนเพื่อไปต่อนะ
มาดูครับเจ้า
ไป โอ้ยมันเตะลูกใส่ดีจังวะ
สั่งสั่งสั่งเด็กไว้สั่งเด็กไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมผมว่าเขาควรได้ว่ะ
เหรอ
เขาบ่นว่าเขาอยากลองรุ่นนี้มานานแล้ว
เหรอ
แล้วรองเท้าเขาโอ้โห
เก่านะ
เอาไว้ค่อยว่ากันโอเคอยู่ที่มึงแล้ว
อยู่ที่อุกิจ
มันยังไม่ได้ เออ วางก่อนวางก่อน เอออ่ะไม่ตอนนี้อยู่ในมือเขาแล้วเออ
ไอ
เออ
อุกิจเขาก้าวร้าวเหมือนกันนะ
ใช่
ผมเห็นวันนี้
ว่าช่วงนี้เขาเป็นอะไร <laughs> ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่เกษตรศาสตร์นี่ก้าวร้าวขึ้นเยอะเลยผมบอกเลย
ก้าวร้าว
โอ้
แล้วอุกิจเขาใส่ Predator อยู่แล้วไง
ครับ
สีใหม่มาผมว่าเขาคงอยากได้อยู่เหมือนกัน
อยู่แล้ว
ลูกนี้ครับจะเป็นลูกตัดสินของ challenge วันนี้มาดูครับลูกตัดสิน ไปครับ โอ้ย
นิดเดียวโอ้ยจบแล้ว
อ้าวโอเคไม่ใช่เราครับผู้ชนะ
วันนี้คือ
ยินดีด้วยนะครับ
เอ็นโกโล
กองต้อมนะครับผมมายินดีด้วย
สุดยอดเหมาะสมเหมาะสมเพราะว่า
เฮีย
เอายิ้มเตะด้วย ฝากเชียร์เกษตรศาสตร์ เอฟซี ด้วย
เออ
ฝากเชียร์พวกเราทุกคนในวันนี้ด้วยครับ
ใครมีโอกาสก็เข้ามาดูได้ครับกับสนามแห่งนี้
ครับ
ผมส่วน Ari Football ของเราก็มีหลากหลายคลิปนะครับไปติดตามกันได้กด subscribe กันไว้นะครับกับช่อง Ari Football นะครับผมอาวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ตามันเกือบแล้วเมื่อกี้ลูกท้ายอ่ะ